ปู่ กราบนมัสการปู่
เออ เจริญพร
ปู่แม่นมากเด้อปู่เด้อ เม็ดเดียว
มันเป็นเทวดาให้ซื่อดอกโยมฮะ
ครับผม เพิ่นให้แล้ว เพิ่นให้แล้วบาดนี้
แม่นอยู่ดอก
ครับผม
เพิ่นก็ให้มาแต่พระใดเท่าใดล่ะ แต่ว่าปู่เอาบ่ได้
ครับ
ปู่สิพัฒนาอัน พยายามสิเอามันถืกงวดอยู่เดี๋ยวนี้
ครับผม
ถ้ามันเอาได้ มันได้ทุกงวดเด้ อันเลขเทวดาโยมฮะ
ครับผม
มื้อวานนี่ ปู่บำเพ็ญน้ำเย็นจังใด เทวดามาบอกเลขฮานอยปู่แหม
ครับ
ปู่ว่า เอ๊ะ พอดีมีคนหนึ่งเขาอันมาขอฮานอย ครับ เพิ่นมาออกอัน 26 แม่นดำขนาดว่าโยมฮะ จังใดเพิ่นมาบอกแม่นแต่ฮานอยนี่ปู่ก็งึดอยู่เด้
ครับ
เพิ่นเฮ็ดให้เห็นอัน 16 กับ 26
ครับ
เอ๊ะ มันต้องเป็นฮานอยเด้นี่ ปู่บอกเขาเจ้า ไปออกอีหลีว่านี่เนี่ย สุดยอดเลยว่ะ
ครับ
เอามื้อนี้รัฐบาลไทยเนาะ โอ้ อันหวยลาวเนาะ
ตำลาวดิปู่ ลาวดิ
เออ ปู่ลืมไป เมื่อคืนปู่ก็บำเพ็ญไปฮอดตี 1 พุ้นล่ะ ยังไม่ฮะ
ครับผม
ปรากฏว่าเกิดภาพให้ปู่เห็นว่า มันสิมาเลขอันเพื่อนบ้านเฮาบ่ ถามเบิ่งเนาะ
ครับ
แต่ปู่ว่าต้องมาแหละ ปู่ว่า เกิดภาพเห็นกล้วยสามหวีเนี่ย
เห็นหยังก็ปู่
กล้วยสามหวีว่ะ
เห็นกล้วยสามหวี
เออ
ห่วย มันคือสิบ่เด็ดคักปานหยังบ่ล่ะปู่ กล้วยสามหวี
มันตียากบ่ บ่ตีบ่ยากหรอกเนาะ
ตีบ่ยากแล้ว คันน้อยก็ตี 93 โลดแล้ว <laughs> ส่ำนี้แหล้ว
<laughs> มันสิไปไสรอดดอกแม่นบ่
ครับ สามตัว 993 แล้วคันน้อยสิตี
เอาตีลงไปเลย ยามมีห้า
ครับ
ตีไปนำเลย เพราะว่ายามมีห้าตีเลขแม่นอยู่เด้
<laughs> เห็นบ่ ข้าน้อยมักเลขนำปู่ มันถืกบ่ปู่บัด
ถืก นั่น ถืกคักว่า
ครับ
ญาติโยมก็ได้เงิน ก็สิพอได้อยู่ดอก เขาก็ได้โอนมาให้ปู่
บ่ปู่
ได้อัน ฮะ
ได้อยู่แม่นบ่ โอนมาอยู่แม่นบ่
แม่น ได้ค่ากระป๋องกาแฟอยู่ดอก โยมใจบุญอยู่
ครับ อ้าว สาธุ สาธุนำ
เออ เขาเจ้าก็ใจบุญอยู่ดอก ก็สิ ปู่ก็สิเก็บไว้ค่ารถเดินทางไปจำพรรษานั่นแหละ
ครับผม ใกล้สิไป ไปละปู่ ใกล้สิได้ไป ไปจำพรรษาสิไปตอนใด
กะว่าเบิดสิ้นเดือนนี่แหละ
ไปไกลแต่นอบาดนี้ นำเห็นบ่นอบาดนี้
<laughs> เปลี่ยนสถานที่ก็แฮ่งดีเด้ล่ะ
ครับผม เอาสถานที่ใหม่ยังสิบ่แม่นคักบ่ปู่
โอ้ย ปู่ไปอยู่อันปีกายนี่ ปู่สะออนยังว่าถืกทั้งลาว ถืกทั้งรัฐบาลไทยว่า เอ้ย มึงก็บ่ได้ว่า
ครับ
ถ้าปู่ได้ลงช่องแบบนี้ โอ้ย ปู่ว่าญาติโยมพึ่งพาอาศัยได้ล่ะ ว่าถ้าไป
ปู่สิไปหม่องเก่าบ่ล่ะบาดนี้
ไปหม่องเก่านั่นแหละ
โอ้ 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 โอ้
มันเป็นป่าช้าสงบดีก็ยังเนี่ย โยมเฮฮา
ครับ
มันเป็นวัดร้าง บ่มีพระอยู่ มันก็ปู่ก็เหลือตน แต่ตนวัดที่เพิ่นสร้างไว้แล้ว ก็บ่มีพระสิไปอยู่จั่งซี้นะ
ครับ
มันก็เป็นวัดร้าง มันสิคือเด้อ ผู้เพิ่นสร้างไว้แล้ว ผู้เพิ่นเฮ็ดไว้ โยมเขาถวายเพิ่นก็ถวายทั้งที่ดิน ถวายทั้งเฮ็ดกุฏิ เฮ็ดทั้งศาลาแล้ว บ่มีพระอยู่ มันก็ โอ้ย ปู่ก็อยากสลดใจอยู่เด้ บ่มีพระเนาะ
ครับ
จำเป็นก็ต้องไปละ สิ้นเดือนพุ้นละ
สิ้นเดือน
แม่น
มีผู้มาฮับบ่ล่ะปู่
ปู่ก็สิหารถไป มันมีรถไอ้ขาประจำปู่อยู่ดอก เขาเคยไปส่งปู่ 2 ปี ครับ 3 ปีแล้ว
สิไปอยู่หั่น สิมีพระจัก
ย่างบ่ไหวก็มีฮะ
ฮะ
ถ้าย่างมันไกล บ่ไป บ่ย่างดอก
จักกิโลล่ะปู่จากนี่ไป
ว้าย มันก็สิบ่เป็นร้อย
บู๊ ไกลตัวนี้
ไกล มันก็อ้อมภูอ้อมเขาไปพุ้นแล้ว เขาลัดไปทั่วไปทีปเนาะ
เขตใดล่ะปู่อยู่ ปู่ เขตอำเภอใด จังหวัดใด
อำเภอเสิงสาง
เสิงสาง ที่สิไปเสิงสางแม่นบ่
เออ หม่อง มันมีหม่องช้างป่าอัน ลงมาอันหากินของชาวบ้านหลาย
ๆ ว่าคือเป็นตาย้านแต่ละปู่ ช้างบาดนี้ อยู่ได้บ่ล่ะ
อยู่ได้ จั่งสิอยู่บ่ได้
ครับ สิมีจักรูปอยู่นำกันบาดนี้
ก็สิมีปู่ผู้เดียวนี่แหละ เพราะว่าบ่มีพระอยู่เนาะ
โอ้ย อย่าลืมถ่ายหม่องใหม่เบิ่งให้เด้อปู่เด้อ
โอ้ย เดี๋ยวปู่สิถ่ายมึงดอก ผู้เพิ่นมรณภาพอยู่หั่น เขาก็เอาเพิ่นไว้ในเบ้านั่นน่ะ
ครับ
เป็นตาศักดิ์สิทธิ์คือหยังเด้โยมเฮฮา
โอ้ ข้าน้อยเป็นตาย้านแล้วข้าน้อย
พระก็จะบ่อยากไปอยู่ เป็นหยัง เขาย้านวิญญาณพระองค์นั้นหักคอจะได้บ่
เด้
เออ เพิ่นก็เลยย้านต่อคน
ครับ
แท้ๆ เพิ่นบ่เป็นหยัง เพิ่นก็เป็นพระแฮ่งดี ตัวเฮาไปอยู่จั่งซั้นเนาะ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพิ่นเป็นพระอายุบ่หลายเด้ ยามนี้หาเพิ่นไปบำเพ็ญอยู่หั่นน่ะ เพิ่นมรณภาพอยู่หั่นเลยนะ ปีเดียว 2 ปีหนึ่งเด้ เพิ่นไปอยู่หั่น เพิ่นมาเสียชีวิตนะ
ครับผม
ก็ลูกศิษย์หลวงปู่จรัญน่ะ ปู่ก็ โอ้ เหลือตนเพิ่นอยู่ดอก ก็เลยไปเป็นหมู่เพิ่นอยู่หั่น
ครับ
เพิ่นมาให้เลขปู่อยู่เรื่อยอยู่ตั๊ว
นี่เอา ปู่สิไปมื้อใดก็ปู่
เดี๋ยวปู่สิบอกมื้อดอก เพราะว่าปู่สิบอกมื้อดอก มื้อไปนะ
ครับ
เอามาตีเลขตัวนี้ซอยกัน
เอา บาดนี้วกเข้ามาทางตัวเลขบาดนี้ปู่ ตัวใดปู่ สามตัว
ปู่ว่าจั่งซี้ ปู่ว่าบัดทีนี้ปู่ก็เลยขอเทวดาน้ำตาเทียนเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดเป็น 93 อย่างงามเลยโยมแม่ฮา
นั่น ว่าแล้วต้องเป็น 93
มันคือสิจังคักแต่ละมื้อนี้เฮ้อ
ครับ
เป็นตา อันญาติโยมเป็นตาเอาได้แต่มื้อนี้ เอ้อ
ครับ อันหยังก็ปู่ กล้วยสามหวี ฝันบ่ เฮ้ยจั่งใด
ปู่นั่งสมาธิ ปู่บำเพ็ญคือเก่านั่นล่ะ
โอ้
ปรากฏว่าเกิดภาพแป๊บเดียวเห็นกล้วยสามหวีวันนี้นะ
เป็นกล้วยสุกหรือกล้วยดิบปู่
มันก็สิไปทางสิสุกแหน่จั่งซี้ล่ะ
โอ้ กล้วยเหิมพอดี เหลืองเออเฮอ
เออ แต่ว่าเป็นเก้าล่ะ กล้วยน้ำเก้าเนาะ
ครับ 93 แล้วปู่
แต่ว่าบัดที่นี่ เลขเทวดาอีกตัวหนึ่งเพิ่นบัดเฮ็ดให้งามอีกอะ ตัวนี้ก็ได้ยังไม่ฮา
ครับ
เป็น 24 ว่ะ
24
เออ
อ๋อ ปู่สิให้เขียนตัวใดบัดนี้ปู่ สามตัวมีบ่
สามตัวนี่ปู่ก็คิดว่าเฮาต้องเอาไปใน 2 กับ 4 นี่ไปใส่ 93 นะ
บ่ปู่ เอา ว่าดูปู่ บาด
ปู่สิว่าจั่งซี้เนาะ เอาจั่งซี้เนาะ
ครับ
บัดเทื่อมันจับใส่กัน บัดเทื่อมันถืกสามตัวเนาะ
ครับ
เอา 493
493 ครับ
แล้วก็ 293
293 ครับ
เออ คือว่าปู่คิดว่าเลข 24 สิอยู่ล่างซี้นะ
ครับ
เลข 93 สิอยู่บน เฮาก็ต้องเอาจับเอาตัวนี้ไปใส่ให้มันได้สามตัวเนาะ
ครับ
คือบ่
คืออยู่ปู่ สองตัว 93 บ่ปู่บาดนี้
แม่น
93
93 39 เท่านั้นล่ะ
กลับเลยบ่ปู่
เฮากลับไปเขานำแหน่ เดี๋ยวญาติโยมก็สิ แต่ว่าญาติโยมเขาเก่งอยู่ดอกโยมแม่ฮะ
ครับ
เขาเก่งอยู่ดอก เขาบ่พลาดดอก ภาษาเลขส่ำนี้นะ
93 39 อัน 24 นี่สิอยู่ไสก็ปู่
ปู่ว่าสิอยู่ล่าง
เอา สิเฮ็ดเป็นล่างไว้เอฟซี แต่ว่าก็อย่าลืมบวกก็แล้วกัน ปู่ว่ามักล่าง อ๋อ 24
สรุปแล้วว่ามันมีเลขสองหางเนาะ
ครับผม
เลขสองหางนี่เฮาก็เล่นบนเล่นล่างไว้ทั้งสองตัวนั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าตัวเฮาเน้นเฮาก็ไปเน้นพุ้นละ 93 บนจั่งซี้
ครับ
42 ล่างจั่งซี้
ครับผม สามตัวตรง
มื้อวานอีกามาหลายหลายเด้โยมเฮฮา
เห็นบ่ปู่ กับแก้ฮ้องเข้าบ่เลข
ปู่ก็ยังบอกว่ากับแก้ยังว่าถืกแท้ ถืกแท้ เพิ่นยังว่าอยู่
<laughs> เก้าฮ้องเก้าเทื่อ
<laughs> เป็นตาเงิดบ่ โยมเฮฮาว่าเป็นตาเงิดบ่
ครับ
มื้อนี้เพิ่นไปหากินทางใดบ่ บ่ทันมาว่ะ
ตุ๊กแกร้องทักออก 9119 อยู่ดีพี่น้อง เห็นบ่
มันปาฏิหาริย์อีหลีเด้เนาะ
ครับผม
แต่ว่ามื้อวานอีกามายังคักเลยโยมเฮฮา
กามาก็แฮงเก้าคักแล้วปู่บาดนี้
อีกามาขอกินข้าวนำปู่แหม
ครับ
เอ๊ะ อีกาก็ขอกินข้าวเป็นเด้อบัดใด มาฮ้องขอกินข้าวแล้วมาส่องเบิ่งเฮา
ครับ
เต้นมาส่องเบิ่งเฮาแล้วก็เต้นขึ้นไปเทิงต้นไม้แล้วก็ฮ้องขอกินอยู่หั่นล่ะ เอ้า ปู่ก็เลยไปหามาให้เขากิน
ครับ
กินแล้วเขาก็ไปเบิดเลย ปู่ว่ามันน่าโชคดีเด้
ครับผม
มื้อนี้ก็เพื่อนบ้านเฮาเลขลาวเนาะ
ครับ
ปู่ว่าญาติโยมเฮาก็สิโชคสิหมานคือเก่านั่นล่ะ เพราะว่าเทวดาเพิ่นมาเฮ็ดให้ปู่เห็นแล้ว ก็เป็นเลข 93 ยังงามล่ะ อีกตัวหนึ่งก็ 24 ยังงาม
ครับ
โยมก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อ บัดนี้เด้อ ปู่ก็ได้ซอยส่ำนี้แหละ เพราะว่าเทวดามาให้ปู่ ปู่ก็บอกไปตามนี้แหละเนาะ โยมเฮฮาเนาะ
ครับผมครับ
เอา มื้อนี้ให้โชคดีเด้อ ทั้งช่องโยมเฮฮา ให้โชคให้หมานทุกๆ คน สาธุ สาธุ
สาธุปู่ กราบนมัสการ ครับ กราบนมัสการปู่